ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับช่อง จำนองพาม่วนนะครับ วันนี้ก็มีภาพบรรยากาศนะครับ อัน สวยๆนะครับสำหรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะ ภาพสวยๆนะครับ ภาพประทับใจน่ารักน่ารักนะครับของน้องต้อมนะครับ ในวันนี้นะครับมาฝากนะครับนะหลังจากน้องต้อมนะครับได้เทิน เดินทางนะครับ ไปรับเชิญนะครับนะที่กทมหรือว่าปทุมธานีนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่ผ่านมานะครับนะก็ น้องก็มี ของนะครับ มาฝากนะคุณแม่และคุณยายนะครับ หรือว่าพี่น้องนะทุกๆคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีภาพบรรยากาศนะครับเนาะ นะที่น้องต้อมนะครับเอาภาพสวยๆของน้องต้อมนะครับ มาฝากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับภาพภาพสวยๆนะครับ นะจากช่องมะลิสาวผู้ไทยเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ นะเป็นภาพที่ น้องต้อมนะครับ เอาพวงมาลัยนะครับ มาให้คุณแม่นะครับเนาะคุณแม่ก็ดีใจนะครับเนาะแล้วก็ให้พรนะครับสำหรับน้องต้อมนะครับ ก็ยกมือยอมรับนะครับ สิ่งดีๆนะครับ แม่ก็สั่งก็สอนนะครับเนาะให้ให้พรนะครับ สิ่งอันไหนดีๆก็ ไปนะครับ รับไปนะครับ ไปลามาไหว้นะครับเนาะเป่าครอบนะครับ ไปลามาไหว้นะครับ ก็เป็นสิ่งดีๆนะครับเนาะจะไปใส่มาใส่นะครับเนาะ ก็ ให้บอกนะครับเนาะ ก็รับแต่สิ่งดีๆนะครับสำหรับน้องต้อมนะครับ ในฤดูกาลนี้ก็ขอให้น้องต้อมนะครับเฮงๆปังๆนะครับ กับหน้าที่การงานนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันดีด้วยนะครับเนาะวันนี้ที่ผมมาทำ คลิปวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ วันแห่งความรักนะครับเนาะวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับเนาะก็ขอให้น้องต้อมนะครับ มีแต่คนรักนะครับ คนชอบในการ ในด้านเสียงเพลงนะครับเนาะกับหน้าที่การงานของน้องนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเนาะให้ไปเล่นที่ไหนขอให้มีคนรักนะคนเมตตานะครับเนาะขอให้น้องมีงานหลายๆนะครับขอให้น้องมีงานหลายๆนะครับ นะกับ หน้าที่การงานนะครับในกับชีวิตประจำวันของน้องนะครับเนาะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็มีภาพบรรยากาศสวยๆนะครับเนาะเอามาฝากนะครับเอามาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ อ่ะ ก็หลายวันนะครับ กว่าจะได้เจอน้องอีกนะครับ ทาง อ่ายังไม่รู้ว่ามื้อไหนนะครับ วันไหนนะครับ จะได้ขึ้นรับเชิญอีกนะครับเนาะ นะก็หวังว่าให้ได้กลับมาขึ้นรับเชิญอีกไวๆนี้เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันลุ้นนะครับเนาะว่าน้องจะได้กลับมาขึ้นรับเชิญอีกเมื่อใดนะครับ วันไหนนะครับ เนาะ เอฟ ซี นะครับ เราก็มารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับ ทางด้านน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะนะเราตรงนี้ก็เอาภาพนะครับ บรรยากาศสวยๆของน้องนะครับเนาะ บรรยากาศภาพบรรยากาศดีๆนะครับที่น้องกลับจากกทมนะครับเนาะหลังจากเดินทางนะครับหลายร้อยกิโลนะครับเนาะเป็นพันพันกิโลนะครับเนาะ นะน้องก็สู้งานสู้ชีวิตอีหลีนะครับเนาะไกลขนาดไหนน้องก็บ่บ่ย่านนะครับเนาะไปคือเก่านะครับเนาะนะเพื่อความสุขนะครับของ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะก็ขอให้น้องเฮงๆปังๆนะครับ นะให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับด้านมาลัยนะครับที่ขอบคุณด้วยล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง พ่อฮักนะครับทั้งพ่อสุพรรณหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่มอบมาลัยน้ำใจให้น้องนะครับ ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับเนาะที่เมตตาและสงสารน้องนะครับที่มีมาลัยน้ำใจให้กับน้องต้อมแสงจันทร์นะครับเนาะทุกคนนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับที่ มีคนรักมีคนเมตตานะครับเนาะก็ขอให้น้องทำความดีตรงแบบนี้นะครับตลอดไปนะครับนะทำดีนะครับทำดีก็ต้องได้ดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็จะ รักและก็เมตตานะครับเนาะสำหรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้ ความเมตตานะครับไม่ว่าหลายๆช่องนะครับของทีวีไอยูทูบเบอร์นะครับเนาะ หลายๆช่องนะครับนะ ก็ขอบขอบคุณนะครับ ที่ สนับสนุนนะครับช่วยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นบ่าวหนองคายนะครับ พี่นูหินนะครับน้ำตาลเข้มนะครับ พี่ตานะครับ หลายๆช่องนะครับหลายๆช่องนะครับเนาะที่จ่าโอคนโก้วะโจโจ้พาเพิ่นนะครับเนาะ พ่อวุฒิชะอาพ่อพ่อวุฒิพงศ์ครับเนาะหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะที่ให้การสนับสนุนน้องนะครับเนาะก็ดีใจกับน้องนะครับเนาะดีใจนะครับเนาะที่มีคนรักและคนเมตตานะครับก็ขอให้ทำ ความดีนะครับตรงนี้ไว้ให้นานๆนะครับสำหรับน้องต้อมนะครับ แสงจันทร์พันมาลาก็ฝากไว้ด้วยเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่องนี้ก็ช่องจำนองพาม่วนนะครับจำนองพาม่วนนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับหลังจากช่องจำนอง Channel ก็มีจำนองพาม่วนนะครับช่องสำรองนะครับเนาะมีผู้ติดตามก็ประมาณยี่สิบกว่าคนนี่แหละครับเนาะเพิ่งเป็นช่องใหม่นะครับช่องสำรองนะครับเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อนะครับเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆก็จะเอามาลงให้ท่านได้ชมนะครับช่องไหนม่วนๆหรือว่าอันไหนม่วนๆนะครับข่าวสารอะไรนะครับช่องนี้ก็จะเอามานำเสนอนะครับเนาะเอามานำเสนอนะครับช่องนี้คือช่องพาม่วนนะครับ นะข่าวดีข่าวร้ายอย่างก็อยู่ในช่องนี้แหละครับเนาะนะมีข่าวอะไรก็จะมาอ่าบอกเล่าให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ฟังกันนะครับก็ขอให้กดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องจำนองพาม่วนไว้นำแน่นะครับวันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศสวยๆนะครับนะของอ่าขอขอบคุณนะครับเจ้าของภาพด้วยนะครับน้องบริสาวผู้ไทยนะครับเนาะนะก็ขอบคุณหลายๆกับภาพสวยๆนะครับ เอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเนาะสำหรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะที่เอาพวงมาลัยพวงใหญ่ๆนะครับก็ มาให้คุณแม่นะครับเนาะได้เก็บไว้นะครับเนาะเพื่อเอา อ่าเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นประโยชน์นะครับของน้องนะครับอาจจะเป็นสร้างบ้านทำมุงหลังคาอ่านะครับนะหรือว่าจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับหลายๆค่อยเฮ็ดค่อยทำนะครับเนาะก็เรามารอเชียร์รอลุ้นรอติดตามกันนะครับสำหรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะนะพ่อแม่พี่น้องนะครับนะก็มารอนะครับต้อนรับน้องนะครับหลังจากกลับจากประเทศไทยนะครับเนาะนะครับก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับเนาะทุกคนก็ต่างก็ดีใจปลาบปลื้มดีใจนะครับดูหน้าทางนะครับหน้าตาหน้าตาแต่ละคนนะครับเนาะมีความสุขนะครับ มีความสุขนะครับกับการ เห็นน้องกลับมาจากประเทศไทยนะครับเนาะนะ น้องก็สีสันมีสีสันนะครับเนาะ <laughs> เออน้องก็ นะครับ <coughs> น่ารักอยู่แล้วนะครับสำหรับน้องต้อมแสงจันทร์นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ซิงเกิลเพลงของน้องนะครับอย่าลืมนะครับอ่าค่าดองน้องแหล่นะครับค่าดองน้องแหล่ก็ปล่อยไปแล้วนะครับซิงเกิลนะครับของน้องนะครับก็ไปช่วยกันนะครับอ่ากดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับน้องต้อมนำเนเดอร์นะครับสำหรับค่าดองน้องแหล่นะครับเนาะปล่อยซิงเกิลอ่าค่าดองน้องแหล่ไปแล้วนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับผลงานเพลงของน้องนะครับเนาะ นะน้องก็ร้องได้ดีมากนะครับสำหรับค่าดองน้องแหล่นะครับก็ไปติดตามกันนะให้กำลังใจน้องนะครับเนาะซิงเกิลแรกของน้องก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเนาะขอให้ได้หลายๆ แสนวิวนะครับเนาะ นะขอให้ได้หลายๆแสนวิวนะครับสำหรับค่าดองน้องแหล่นะครับเนาะนะอีกไม่นานเกินรอก็จะมีมามาเรื่อยๆนะครับสำหรับซิงเกิลของน้องหรือว่าเพลงอ่าก๊อปปี้ก็ยังก็ดีนะครับเนาะก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับให้อ่า เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับสำหรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าเมื่อใดวันไหนนะครับที่จะ อ่าขึ้นรับเชิญนะครับฝั่งประเทศไทยอีกนะครับเนาะ อ่าบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินวงใหญ่ของเรานะครับเนาะเราก็มาให้กำลังใจน้องต้อมกันนะครับนะกับเวทีที่มาตรฐานนะครับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะของพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดของแม่พรพีรดีนะครับเนาะนะที่ให้โอกาสขอบคุณหลายๆที่แม่พรนะหรือว่าพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับให้โอกาสน้องต้อมนะครับได้ขึ้นเวทีนะครับให้ได้โชว์ความสามารถนะครับเนาะได้สองงานสามงานแล้วนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆแทนน้องด้วยนะครับเนาะอ่าที่ อ่ายังรักและเมตตานะครับเนาะนะนักร้องฝั่งสปปลาวนะครับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะอ่าทางแขวงสุวรรณเขตนะครับเนาะก็ดีใจนะครับที่มีคนรักและคนเมตตานะครับเนาะมีเวทีให้น้องได้ยืนนะครับเนาะอ่าน้องโชว์ความสามารถนะครับเนาะวันนี้ก็ขอฝากช่องจำนองชาแนลนะครับไว้ อ่าในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยเด้อนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะให้กับช่องเล็กๆนะครับเนาะช่องสำรองนะครับช่องจำนองพาม่วนนะครับช่องนี้นะครับเนาะแล้วก็ช่องจำนองชาแนลนะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆตลอดไปนะครับเนาะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับน้องต้อมกับคุณย่าคุณยายนะครับเนาะยายเฒ่านะครับเนาะน่าเนาะยายก็ดีใจนะครับได้ใบเขียวไปลอยเศร้าว่าซั่น เออก็จะเก็บไว้ว่าซั่นแต่ก็จะเก็บไว้บ่ใส่ดอกว่าซั่น <laughs> นะครับอ่าก็ดีใจนะครับเนาะน้องก็มีเมตตามีน้ำใจนะครับเนาะได้มาก็ให้ไปนะครับเนาะก็คือนี่แหละ คนเราคิดดีทำดีนะครับคิดดีทำดีนะครับ ต่อไปก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับสำหรับ นะผลงานเพลงหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับน้องต้อมนะครับแสงจันทร์พันมาลาสำหรับวันนี้ก็ฝากช่องจำนองพาม่วนไปนำในเด้อนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอลงก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับผมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ สวัสดีครับผม